กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าจะเป็นไทยใต้หรืออีสาน มื้อนี้ผมมีเมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย ผมสิตำหวาย ตำพริกหวายใส่ปลาทู อันนี้เป็นหวายนะครับ ผมจะย่างให้มันสุก แล้วปอกออกข้างในมันอ่อนๆ นะ แล้วก็มีไอ้พริกด้วย กระเทียมด้วย แล้วผมจะมาย่างไว้นำกันนี่แหละ เอาเตรียมกันไปนี่แหละ แล้วผมก็จะย่าง แล้วผมก็จะย่างมัน ย่างปลาทู แซ่บๆ มื้อนี้ผมจะเอาแซ่บๆ เลยครับ ก็อย่างว่าครับ บางคนเขาก็กิน บางคนเขาก็บ่กินนะ แต่คนกินเขาก็สิว่าแซ่บ ขมนะครับ หวายมันขม ไป เรา เห็นมันดำๆ นี่บ่ต้องไปนั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกออกข้างในมัน ให้มันดำมันไหม้ไปเลย บ่มีผล บ่มีผล เดี๋ยวเราจะเอาข้างในมัน ใกล้แล้ว พี่น้องเห็นน้ำมันออกไหม ความร้อนมันที่น้ำมันพอปานต้มพุ้นนะครับ เหมือนกับเราต้มนะ เราเผาอะ เห็นน้ำเลย เดี๋ยวพอน้ำมันออกจากแห้งๆ นิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้โอเคครับ มันจะเป็นเหมือนเราต้มหมดอะ เผาความร้อนมันจะเป็นระอุอยู่ข้างใน โอ้ พี่น้องเอ้ย โอเคแล้ว โอเคแล้ว พริก เดี๋ยวนะ ใช้ได้ ใช้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมพี่น้อง บ่อยากพาก บ่อยากพากพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก เอา จะสุกมาพักก่อนพี่น้อง ไอ้น้ำมันเดือด เริ่มจากนั้นแล้ว เดี๋ยวผมจะไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะย่างกันต่อ เดี๋ยวผมจะไปปอกเปลือกอีกนะครับ ปอกเปลือกออกข้างในมัน โอ้ย ร้อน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 พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมไปปอกเปลือกในมัน ย่างกันตัว ย่างปลาทู ย่างปลาทู นี่ หน้างอ ปลาทูแซ่บนี่เขาต้องว่าหน้าต้องงอ คอต้องหักเลยครับ เดี๋ยวย่างปลาทูเสร็จ นี่แหละ ผมจะเอาปลาทูนี่ไปตำ ผมจะปอกเอาข้างในนี่ แล้วเอาไปตำ อ่ะ เนาะ ใส่หัวกลางเลย จะได้หอม เฮ้ย ได้เวลาตำหน่อย โอ้ อ้าย ต้องปีกันหน่อย หม้อข้าวคว่ำใช่ไหม โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย มาลงใกล้ๆ อ่ะ ใส่ปลาทูมาหลาย ปลาทูบ่ต้องหลายปานใดดอก ปลาทู โอ้ย ของแท้ใช่ไหมทุกคน หนังงอคอหัก แต่ว่าใช้ได้พี่น้องเอ้ย เอา แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ปลาทู ผมเน้นอย่างนี้ นี่ผมเน้น นี่พระเอกเลย นี่พระเอกกันนะ พระเอกเอ้ย พระเอกเลยเนี่ย พระเอกเลยเนี่ย เอาข้างในมัน โอ้ย โอ้ย เนื้อมันได้ลงเลย เดี๋ยวผมจะแกะก่อนพี่น้อง แกะแล้วล้างค่อยเอามาใส่ แกะเอาข้างในมันพี่น้อง ของหวาน เดี๋ยวแกะแล้วผมสิไปล้างก่อน ดำ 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 อ๋อ นี่พี่น้อง ผมล้างมาแล้วนะ ล้างแล้ว ล้างแล้ว เฮ้ย ทุบน้อย โอ้ย โคกแตกซะละ เสียดาย ใส่หมดเลย ของแพง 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 พี่น้องเอ้ย ตำแจ่ว แซ่บเลยพี่น้อง เสียดาย ของแพง ของแพง ของแพงเนี่ย เอ้า อยากกิน กินหนูเป็นตอนอันนี้เลยพี่น้อง ปาดมือของสิละ แพง แพง บ้านเลย แบบเป็นบ้านเลย นี่ เดี๋ยวนะ ตามหน่อยก่อน พี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้องเอ้ย มันพี่น้อง สิหอม สิหอม แบบบ้านๆ เลย มันต้องพิธีรีตอง แบบนี้นะมันแซ่บนะ เฮ็ดคนละคน ผงนัว ผงนัว ผงนัวใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย ใส่หลาย พี่น้องเอ้ย ตามสูตรนะ เค็ม พี่น้อง เอา นอกนี่ นอกนี่โอเคแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว ไว้ ชิมกันเลยเอาไว้ อื้อหือ หมดตัวนั้นพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยว โอ้โห พี่น้องเอ้ย ได้ เอาผักเอาไว้ มีมะเขือเนี่ย มะแตงไงนะ โอ้ย พริก ถ่ายรูปเลย